อบแล้วก็
ทำอะไรจ๊ะ
อบไส้กรอกอีหนู อบไส้กรอกสัก3-4 ข้อ
ไส้กรอกอีสานนะ
ไส้กรอกอีสานไส้กรอกเปรี้ยว
อืม
ข้อละ10 บาท
โอ้
ข้อก็เริ่ม
นะข้อใหญ่เนาะ
ไหน
ข้อหนึ่งทำเป็นสองข้อ
นี่ค่ะ
เนี่ยเหรอชิ้นละ10
ชิ้นละ10
โอ้ก็ถูกดีอ่ะซื้อที่นี่อ่ะซื้อกระแหล่งมัน
นะ
กินเป็นไหม
เป็นไส้กรอก
เป็น
เออ
อีสาน
นี่ค่ะแหล่งของมันนะคะตรงนี้
พูดถึงถ้าอร่อยแล้วจะสั่งแม่ค้าเขาเอามาให้ ถ้าจะลบกินว่าอร่อย
เดี๋ยวต้องชิมก่อนตอนนี้
ต้องชิมก่อน
เออชิมก่อน
ยังไม่บอกอร่อยไม่อร่อยยังไม่รู้
อืม
ไส้กรอก
เนาะ
อืม
เอายังไง
ต้องอบก่อน
มีกินได้เลยเอาเดี๋ยวเล่ามา
เราต้องเอาไม้จิ้มฟันทิ่มๆมันก่อนให้น้ำมันมันออก
ให้น้ำมันมันไหล
เออน้ำมันมันไหลสัก25 นาที
อืม
โอเคแล้วอบเสร็จแล้วให้ตะลบชิมถ้าผ่านก็จะสั่งให้ตะลบไปกินกรุงเทพ
อืม อ้าวแล้วเขาไม่กินกับข้าวแล้วก็กินกับเหล้าไม่ได้อะดิ้
ได
ได้
ได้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  เดี๋ยวเสียบไฟก่อน
อ่าเดี๋ยว
ปิดไฟก่อนอันนี้อะไร โทรศัพท์เหรอเออเอาชาร์จตรงนู้นก็ได้
เออเดี๋ยวไปชาร์จตรงโน้น
ปิดเออ
อืม
เพราะว่าจะเอาตรงนี้ใช้งานหน่อย
ใช่ใช่
เวลาใช้งานเขาห้ามมีสายหลายอย่าง
ถูกต้องถูกต้อง
อ้าว
อันนี้อบแล้วเหรอคะนี่เปิดยังไงมาดูหน่อยสิ
อบแล้วแล้วเปิด แว่นฉันไปไหนวะ
โอ้นี่ก็ทำอย่างนี้ค่ะ
อันนี้มัน20หรือ25มันจะตาไม่ดี
ไหน
นะ
25
ประมาณจะ
อ๋อ
26 27 นาที
นี่อบแล้วใช่ไหมคะเนี่ย
อบแล้วรอเวลามันสุกมันก็ดังติ๊กกระดิ่ง
โอ้ อ๋อดังติ้งติ้งเหรอ
ดังปิ้งทีเดียวก็จบ
อันนี้ค่ะ ที่อบหม้ออบ
ได้ไหมจะลบอันนี้เราไม่ใช้เราจะอยู่ข้างนอกแล้วไม่ใช่เหรอถอดออกเลย
หม้ออบ หม้ออบไส้กรอกค่ะ
เออถอดออกเลยเราไม่ใช้เราอยู่ข้างนอกแล้ว
นะมารอดูตอนสุกนะคะนี่อบ 25 นาที
เราก็ไปนั่ง เลสาวข้างทาง
โอ้นี่อบ30 นาทีหรือเท่าไหร่25
เออ ถ้ามันยังไม่แห้งดีพอเราก็เพิ่มนาทีไปได้
โอเค
หม้ออบลมร้อน
อ๋อไอ้หม้ออบเอที่ไร้มันเหรอ
ไรน้ำมันน้ำมันน้ำมันครึ่งถ้วยเนี่ยนะเวลาเรารีดออกมันรีดออกมาน่ะ
อืม
แต่เราไปอบไปก่อถ่านเนี่ยมันจะหยดใส่แล้วก็จะลุกเป็นไฟเลยนะ
อืม
ลำบากอ่ะ อันนี้เดี๋ยวมัน25 นาทีเดี๋ยวมันก็แห้ง
เนื้อมันก็ตกอยู่ในถาด
ลงในถาด
เราก็เอาถาดไปล้าง
เทออกมาเนี่ยโอ้โห เยอะเลยแหละน้ำมัน
ดีแล้วล่ะมันจะได้ไม่เป็นไขมันเยอะไง
ใช่ ก็เลยเอาอย่างนี้ดีกว่า
เขาก็ออกแบบมาเนี่ยของยี่ห้อ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ซื้อกุ้งมาเผาก่อนใหม่ตัวเริ่มเลยเนี่ย ตัวไหนหากินเก่งก็โตตัวไหนหากินไม่เก่งก็ไม่ค่อยโตแต่พรุ่งนี้ไปซื้อปลานิลมาตัวนึงตัดครึ่งต้มยำกุ้งกิโลนึงเขาอยู่โรงพยาบาลโอ้
มันคือไม่ตายเนาะ
กูจะซื้อหวยแล้วคือเอา
กูแต่ว่าหักคาทางเลย
ทำอะไรกันจ้า
กำลังเสียนออกแทงหักแล้วเนี่ย
บักพร้าวเพาะบักพร้าวไว้
ย้ายมะพร้าว
ขยายบักพร้าว
ย้ายมะพร้าวย้ายมะพร้าว
นี่ค่ะลองนี่ค่ะสุกแล้วจะเป็นอย่างนี้อู้เหลืองอร่ามเลยพี่น้องค่ะ นี่ค่ะไปใส่นี่เอาไปใส่
แล้วจานไหม
มันกลัวไอ้
ทานได้เลย
ก้านมะยมไอ้ก้านออกมา
วันมันไม่กินข้าวเย็นไม่ใช่เหรอ
กินข้าวร้อน
เครียด โอเค
แกง ทายทุกซอกทุกช็อตเลย
นั่งนี่ได้ดิมานั่งด้วยกันดิจะนั่งไหน